สวัสดีจ้า สวนธัญญารัตน์และปริชาจ้า มื้อนี้สิพาเฮ็ดแจ่วจ้าพี่น้อง แจ่วอย่างเดียวบ่ได้จ้า ต้องมีกุ้งสดพร้อม มื้อนี้เราสิพาเฮ็ดแจ่วบักขามกุ้งสดเด้อจ้า เป็นบักพริกอ่อนจ้าพี่น้อง อันนี้บ่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ บักพริกอันพริกเขียว ถ้าผู้ใดอยากเผ็ดก็อันเพิ่มบักพริกแดงเข้าไปอีกนำก็ได้จ้าพี่น้อง แต่รัฐบ่ค่อยมักเผ็ด ว่ามันบ่ได้คุยจ้าถ้ามันเผ็ด นี่จ้ามีบักพริกมีหอมแดง มีกระเทียม บักขาม บักขามดิบจ้า ขามอ่อน บ่ค่อยอ่อนปานใดจ้าพี่น้อง แต่ว่าถ้าอ่อนกว่านี้ก็สิดีจ้า ถ้าผู้ใดมีบักขามอ่อน บักขามดิบนั่นล่ะ แล้วก็กุ้งจ้าพี่น้อง ก่อนสิเบิ่งคลิปก็ฝากพี่น้องจักหน่อยในเด้อจ้า ฝากพี่น้องกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัฐนำในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง สิได้มีกำลังใจหาคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งจ้า กุ้งบ่ทันได้แกะหัวอยู่จ้าพี่น้อง ทันได้แกะขี้อยู่ เดี๋ยวรัฐเอากุ้งอันไปแกะขี้ก่อนเด้อจ้า ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปนี่จ้า ข้อที่สอง แล้วก็ดึงออกมาจ้าพี่น้องนะหลังจากเราเอาขี้กุ้งออกแล้วจ้าพี่น้อง เราก็ตัดหัวจ้า เอาแตะโตจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นรัฐก็สินำมาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันจ้า ใส่ไฟจักร้อยแปดสิบองศาเจ็ดนาที ลองเบิ่งจ้าพี่น้อง เอาแบบสุกบ่ เอ่อ สุกพอดีจ้า ถ้าสุกหลายเนื้อมันสิแห้งแล้วก็บ่หวานเด้อจ้าพี่น้องพี่น้องเปิดเบิ่งแล้วจ้า ใส่ไฟแค่ร้อยแปดสิบองศา สามนาทีก็พอจ้าพี่น้อง สำหรับกุ้งที่เราอบแล้วก็สินำมาแกะเปลือกออกเด้อจ้า ต่อไปเราก็นำบักพริกเขียว กระเทียมหอมแดงมาอบต่อเลยจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีอั่นเตาถ่านก็เอาไปจี่เด้อจ้ามันค่อยแซ่บ ถ้าเตาแก๊สนี่คั่วบ่แนะนำจ้าเพราะว่าบักพริกมันยาว มันสุกยากจ้า เอามาอบดีกว่าจ้า รัดก็สิกะเอาจ้าพี่น้องแล้วสิใช้ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาสิบนาทีจ้า เดี๋ยวเราก็ค่อยเที่ยวเปิดเบิ่งเอาจ้าพี่น้อง เพราะว่าอั่นส่วนมากบักพริกรัดบ่ค่อยอบเนาะรัดคั่วเอาก็เลยบ่ค่อยรู้เวลาจ้าพี่น้อง พอดีเด้อจ้าพี่น้อง หนึ่งร้อยแปดสิบองศาสิบนาทีจ้า เป๊ะเลย กำลังงาม เครื่องพร้อมแล้วก็สิมาตำจ้าบัดนี้นำมะขามตำก่อนจ้าพี่น้อง ตำสิแหลกๆแหน่จ้าพี่น้อง มันค่อยกินง่าย ตามด้วยกุ้งจ้า กุ้งก้อนบักพริกเพราะว่ามันแข็ง หรือผู้ใดใส่บักพริกก้อนกุ้งก็ได้จ้า แล้วแต่สะดวก ต่อไปก็บักพริกแล้วจ้าพี่น้อง พริกหอมแดงกระเทียมใส่พร้อมกันเลยจ้า ถ้ามีบักพริกหยวกก็ใส่บักพริกหยวกเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บคือกัน มันค่อยบ่เผ็ดหลายจ้า มันค่อยได้คุยแจ่ว ถ้าพี่น้องมักเผ็ดก็ผสมบักพริกแดงจินดา ไปนำจักหน่อย หรือไผมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายจ้า แจ่วบักขามกุ้งสดจ้า พอตำบักพริกเข้ากันกับกุ้งแล้วจ้าพี่น้อง ปรุงรสจ้า น้ำปลาร้า ชูรสจ้า สองอย่างจ้าพี่น้อง ใครบ่กินชูรสก็ใส่น้ำตาลแทนจ้า ตามด้วยต้นหอมจ้า หลังจากนั้นก็ตำให้เข้ากันจ้า ซิมรสเอ่อเค็มนัวพอดีเจ้าของแล้วก็ตักใส่จานใส่ถ้วยจ้าพี่น้องแซ่บคักเด้อจ้าพี่น้อง มันสิมีความหวานของกุ้งแล้วก็ความเปรี้ยวของมะขามนิดๆแล้วก็ความนัวจ้าจ้ำกับข้าวเหนียวกับผักสดแซ่บคักเด้อจ้าพี่น้องไผคิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดเมนูหยังมาเบิ่งแล้วก็ไปเฮ็ดตามได้จ้าแจ่วมะขามกุ้งสดจ้าพี่น้องเดี๋ยวตักใส่จานใส่ถ้วยกันจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้าพี่น้องแล้วละจ้าขาดแต่ผักสดจ้าพี่น้องทันได้เก็บจ้าแล้วก็สิไปเก็บบักถั่วหน้าบ้านคือเก่าจ้าพี่น้องเห็นสีสันอ่าเขียวๆจั่งซี้เบิ่งคือบ่เป็นตาแซ่บเด้อจ้าแซ่บจ้าเพราะว่ามันสิมีอั่นความเปรี้ยวของบักขามมันสิเฮ็ดให้เรากินข้าวได้หลายมันสิรองคอจ้าถ้าพี่น้องบ่มักบักพริกเขียวพี่น้องก็ใส่บักพริกแดงก็ได้จ้าแต่อันนี้รัฐอยากอั่นคุยบักพริกเขียวนะจ้าคือบักพริกหยวกแล้วก็มันบ่เผ็ดหลายจ้ามันค่อยบ่แสบท้องลองไปเฮ็ดกันเบิ่งจ้าไผคิดเมนูบ่ออกเมนูกุ้งนี่ก็เฮ็ดได้หลายจ้าบ่แม่นว่าเอามาย่างกินได้อย่างเดียวเอามาประกอบอาหารดัดแปลงเป็นอาหารอีสานได้หลายประเภทจ้าพี่น้องบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังเข้ามาเบิ่งช่องสวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรเด้อจ้าแล้วลงเมนูอาหารพวกอาหารอีสานอาหารไทยไว้หลายเมนูจ้าพี่น้องถ้าคิดบ่ออกว่าสิกินข้าวกินข้าวเช้ากับหยังกินข้าวแลงกับหยังเข้ามาเบิ่งช่องรัฐได้จ้าก็ฝากพี่น้องกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้องสิได้หาคลิปดีๆมาให้เบิ่งคือเก่าจ้าสำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้คือเก่าละจ้าพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่ำๆรวยๆทุกคนเด้อจ้าใกล้เลขสิออกแล้วก็ขอให้ถูกหวยถูกเบอร์กันทุกคนจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนจ้ารักษาสุขภาพนำเด้อจ้าไปแล้วจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า